สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง หมอกลงยามมื้อเช้าค่ะ อากาศดี เมื่อวานเป็นครึ้มๆฝนจ้าพี่น้อง ฝนปล่อยๆ ไถนากำลังสิหว่านข้าวจ้า บรรยากาศยามเช้าอยู่บ้านนอก ปีนี้แล้งจ้า ปีที่แล้วเพิ่นหว่านข้าวได้มาเนี่ย มาปลูกต้นไม้ ปีนี้กำลังไถนา บ่ได้หว่านซ้ำ อากาศดีจ้ายามมื้อเช้า อำเภอปางกู่จ้าพี่น้อง ตำบลตูม บ้านตะเภา กำลังสิไปเถียงนาจ้า อัปเดตให้เบิ่งยามมื้อเช้าพี่น้อง อากาศดีดี มีคนไถนา เดือนพฤษภาหมอกลงพี่น้อง คือมันกะเว็นมันสิแดดก็บ่จักล่ะ เมื่อวานมันบ่แดด นี่หนทางเข้านาจ้ะ ประมาณ 140 เมตร จากถนน สั่นๆเลยพี่น้อง กำลังสิแจ้ง 6 โมง 6 โมงนิดๆ พุ้นนะพี่น้อง ไถนาสาหนองทราย อากาศเย็นจ้ายามมื้อเช้า มีมื้อนี้ล่ะจ้าอากาศดี มีหมอกลง เมื่อคืนนี่ก็มันก็จั่งฝนลงเม็ดปะแปะปะแปะอยู่ เมื่อคืนก่อนนี่พายุมา ลมแฮงแฮง บ่ค่อยมีฝนแต่ว่าลมแฮง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง มีแต่ทุ่งนานี่ อยู่กลางทุ่งนาจ้ะ เพิ่นหมอก อัปเดตบรรยากาศยามเช้าบ้านนอกเฮาให้เบิ่งจ้าพี่น้อง บ่ได้หว่านข้าวเลย เมื่อวานนี้ปลูกตะไคร้จ้า เถียงน้อย เถียงน้อยบ่ได้แล้วอยู่จ้า แม่ปลูกตะไคร้เมื่อวานนี้ กันดินพัง ถมดินเพิ่มเติมจ้าพี่น้อง ห้ารถ อีกรถหนึ่งสิเอาไว้เข้าในใต้ล่างเถียง แม่ปลูกตะไคร้เมื่อวานนี้จ้ะ บ่ได้หดอยู่ ปลูกตะไคร้ไว้ นี่กล้วย หน่อกล้วยหอมทอง เดือนพฤษภาหมอกลงพี่น้อง คิดว่าเดือนพฤษภาคิดว่าฝนจะตก เมื่อวานไถไฮ่นาล็อกนี่ได้น้อยจ้ะ ให้รถไถเพิ่นมาไถให้ เอาไว้แต่ดำข้าวเหนียวจ้ะ ต้นไม้กำลังจะงามพี่น้อง อัปเดตให้เบิ่งค่ะ บรรยากาศทุ่งนายามเช้าพี่น้อง มะเขือเทศ มะเขือเทศดกๆ จ้ะ แล้งปานใดก็บ่ยอมตาย แต่ว่าอันที่ตายคือนี่จ้ะ กระท้อน บ่ใหญ่เป็น ข่าเหลืองเด้อจ้ะนี่ เตี้ยๆ ก็มีดอกแล้ว แก่ ปลูกแต่ปีที่แล้ว อันนี้ก็มะเขือเทศพี่น้อง มะเขือเทศ พี่น้องมึง งึดบ่ เดือนเมษาหมอกลงค่ะ มึงหมอกลงเบิ่งนี่นะ หมอก มะม่วงเบาไต้จ้ะนี่เหลืองัวกินก็เริ่มใหญ่แล้ว เพราะว่าหนานะเพิ่นเอางัวเข้าบ้านแล้ว ปีนี้ได้กินลูกประมาณ6 ลูกจ้ะ น้ำสระ โอ้ยปลาพุ่นนะพี่น้อง น้ำกระเว้นก็เปิดน้ำบาดาลลงซะ โซลาร์เซลล์ นี่เมื่อวานปลูกกล้วยหอมพี่น้องเอาหน่อกล้วยหอมมาตะไคร้ก็งามงาม เมื่อวานเอาหญ้า มีแต่หญ้าหวายเด้อจ้านี่ ขุดเอาหากมาขึ้น กล้วยหอมทอง มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์4จ้ะก็เริ่มใหญ่ พี่น้อง เอาหญ้าขึ้นจากกระแทนามีแต่หญ้าหวายเด้อจ้านี่ทั้งหากทั้งโคนเลย ข้าวกำลังสิใหญ่ ปลูกวันแล้วอยู่จ้าเมื่อวานนี่เมื่อยหลาย ทั้งเอาหญ้าทั้งปลูกของ ต้นผงชูรสก็งามเริ่มงามแล้ว นี่กล้วยหอมเตี้ยเด้อพี่น้องนี่หอมเตี้ยเขียวอ่ะหอมเขียว อันนี้นอ ลูกมันจ้ะอันนี้แม่มันอยู่นี่นั่นๆพี่น้องเบิ้ง มันเหลืองัวกินปีที่แล้วจ้ะนี่ อันนี้คือ นอแรกที่ปลูกค่ะ งัวกินหลายมันก็สิตาย เหลือแต่นอลูกมันบัดนี้สองนอ ของหญ้าหวายพี่น้อง เมื่อวานนี่ ซับหญ้าหวายออก มื้อนี้ผัดหมอกลง พี่น้องอัปเดตให้เบิ่ง มะเขียบ มะเขียบนอกฤดูจ้าเบิ่ง นี่เบิ่งนี่นะ สามลูก สามลูกค่ะ ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วได้หาใหม่มาค้ำ มันกำลังเป็นลูกหน่อยๆนึง น้ำใสๆจ้าพี่น้อง เจาะบาดาลแล้วก็เอาโซลาร์เซลล์มาใส่ กล้วยหอมเตี้ย ดอกรักพี่น้องงามๆเกิดเอง หอมเตี้ยมีอยู่สี่ต้นจ้ะ พี่น้องอัปเดตให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งค่ะ นี่ไฮไลท์ เบิ่งสะออนบ่ค่ะ แต่ว่าแมงวัน เขาเรียกว่าอิหยังเกาะ นี่แมงวันเต่าทองกินพี่น้องนี่ กินใบมันน่ะ เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ บักแตงไทยจ้ะ กำลังเป็นหน่วย เหลือเชื่อบ่พี่น้อง ปลูกแต่ปีที่แล้วบ่ได้นี่ เดือน 6 ปีที่แล้ว เม็ดมันบ่ขึ้นจ้ะ ก็คิดว่ามันเน่า มันมางอกปีนี้จ้ะพี่น้องเบิ่งนี่ มันมางอกปีนี้ แล้วมันก็เป็น นี่จ้ะแมงวันเต่าทอง นี่ นี่ นี่เต่าทองนั่น นั่น ไปแล้วนั่น เบิ่งพี่น้องเบิ่งนั่น แมงวันเต่าทอง โอ้ย มันกินใบมันจนเบิดเลย นี่จ้า นี่ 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 กำลังเป็นหน่วย บักแตงไทย ขุดหลุมปลูก ต้นกล้วยเพิ่นเอามาปลูกอยู่จ้ะ น้ำเขียวๆ จ้ะ ยามกลางเว็นหลานมาเล่นน้ำ หญ้าก็หลายจ้ะพี่น้อง นี่หญ้าหวายนี่ ยอมเหนียวออกมาได้เบิด ค่อยๆ เฮ็ดไปเรื่อยๆ จ้ะ มันหลายๆ พุ้น เอาออกทีละหน่อยทีละหน่อย เบิ่ง มีแต่หญ้าหวายเลยจ้ะ เขาบ่เอาออก คือแบบลามไปทั่วเลย แล้วก็สิเอาออกลำบาก อันนี้ไผ่บงหวานจ้ะนี่ นี่ไผ่กิมซุง นี่ก็บงหวาน มาปลูกตะไคร้อยู่นี่จ้ะ หญ้าหวายกำลังจะขึ้นอีกแล้ว หญ้าหลายฝั่งนี้บ่ได้ออกเลยพี่น้องเบิ่ง ค่อยๆ เอาออกไปเรื่อยๆ จ้ะ บ่ไหว มือระบมหมดเลย ขุด บงหวานกำลังแทงรากได้นี่ กล้วยน้ำว้าได้ปีกว่าละ เนี่ย เก็บงัวกินค่ะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่ ปลูกนี่ ตั้งแต่ปีที่แล้วเลยจ้ะนี่บ่ยอมตายแล้วก็บ่ใหญ่ งัวมันกินเรื่อยๆ นี่จ้ะเบิ่งหญ้าหวายพี่น้องดูเบิ่งเบิ่งพุ่นน่ะขุดออก ขุดหางมันออกนำ นี่จ้ะจังขุดแบบนี้ออกนำนี่ดึงออกนี่ ฮากหญ้าหวาย นี่ข่าพี่น้องข่าเหลือง อยู่ในดงหญ้าหวาย มันบ่ยอมตาย หญ้าก็งามงาม อันนี้จะปลูกมะขามป้อมจ้ะขุดหลุมไว้เมื่อวานนี่ ทั้งปลูกของทั้งขุดหลุมทั้งเอาหญ้าหวายพี่น้องนี่ เบิ่งนี่ อัปเดตค่ะพี่น้อง เป็นดอกแล้วจ้า พุ่น โอ้ยพุ่นน่ะหญ้ากอนี่คืองามคักแท้ โอ้ยเนาะ เลยอีกฝั่งนี่พี่น้องหญ้าหวายพุ่น งามคักงามแน่ ต้นมะม่วง โอ้ยหญ้าเนาะ เอางัวมาจูงใส่ได้พี่น้อง คร้านเอาออกแหมเมื่อย กว่าจะขุดได้แต่ละเหง้า ต้องดึงรากมันออกนำ อ้ายกำลังสิใหญ่ ต้นบักมี่ ปลูกใส่กันกับ มะกล้วยค่ะ บ่ยอมตายเลย ใหญ่แล้ว มันจะอากาศบ้านเฮาพุ่นพี่น้องพุ่น ยามมื้อเช้าเด้อจ้ะนี่หมอกลง โซนนี้มีแต่หญ้าหวายพี่น้อง แต่ก่อนบ่หลายปานนี้เด้ ก็มาเอาออกแล้ว ต้นมะม่วงก็เริ่มใหญ่ ฝั่งนี้งัวบ่กินจ้ะก็เลยใหญ่ เพราะมันสูง โอ้พี่น้องเบิ่ง ผู้ใดหญ้าโอ้ย คันบ่ออกก็สิปล่อยไว้แบบเรื้อรัง งามคักงามแน่ มีผู้ใดมาตัดให้งัวบ่น้อ หญ้าคือหลายแท้ เนี่ยกองนี้เอาออกเมื่อวานนี่ค่ะ อันนี้กล้วยน้ำว้า ใกล้แท่งปีละ โอ้ย พุ้นน่ะ เบิ่งพี่น้อง ขุดออกเมื่อวานนี่เบิ่ง พุ้น เถียงนาน้อย เซเซก็บ่ได้แล้ว พุ้นอีกคนหนึ่งค่ะ ต้นผงชูรสก็งามๆ เด้ค่ะ โอ้ย เบิ่งบักนาว เหลือบ่งกินนี่ ปลายๆ มันบ่งกิน ป๊าด พี่น้องพุ้นน่ะ งามคักงามแน่
กราบสวัสดีครับ
มะม่วงแก้วโบราณบ้านเฮา
เช้าของวันที่ 4 พฤษภาคมครับ บรรยากาศ
พุ้น
อันนี้ก็
อันนี้ข่าเหลืองค่ะ นี่ข่าเหลือง
ว่าทางกรมอุตุบอกว่า
เบิ่ง
ความเย็นนะครับ
หญ้าหวาย
แผ่ลงมา 2-3 วันที่ผ่านมาครับ แล้วให้เกิดพายุตกทั่วที่ทั่วแดน
โอ้ย พุ้นน่ะ
แต่พื้นที่ของ
กวนน้ำว่า
ตกเป็นบางพื้นที่ครับ ตอนนี้พื้นที่ที่โคกหนองนาไม่มีฝนก็มีอยู่วันเดียวตกหน่อยเดียวครับ
ไผ่กิมซุงได้ปีหนึ่งพี่น้องพุ้นน่ะ
น้ำค้าง
ก็ใหญ่แล้ว เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อย่าให้เบิ่งหน่อมัน
ครับ นั่นผมมีหน้า
ไผ่กิมซุง นี่พี่น้องเบิ่งนี่ นี่อัปเดตให้เบิ่งค่ะ เป็นหน่ออีกแล้ว นี่หน่อมัน
ครับ
นี่ เป็นหน่อขึ้นมาใหม่
หรือว่าบ้านนอกบ้านนาเขาเรียกเอิ้นหมอกนะครับ หมอกลง อุณหภูมิก็อยู่ที่ประมาณ 25 26 นะครับ
อันนี้ปลูกใหม่จ้ะ
อัปเดตตรงนี้นะครับ
ปล่อยเล็บมือนาง
อัปเดตหน้าตามเลยครับ กินอิ่มนอนหลับครับพี่น้อง
เริ่มติดแล้ว
เจอกันคลิปหน้า
เพิ่นจ้ะ เฮ็ดครัวใหม่ กล้วยหอมจะปลูก เฮ็ดกระท่อมหม่องกินข้าวจ้าพี่น้อง เอา ข้างหลังก็เฮ็ดครัว เบิ่งพี่น้อง งามบ่ โอ้ย กระท่อม โอเคจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ